Good Day Station Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
Good Day Station Podcast Special Episode with the Royal Park ราชพฤกษ์ Good Day Station Podcast ตอนพิเศษสาระความรู้จากอุทยานหลวงราชพฤกษ์เชียงใหม่ สวัสดีค่ะ Good Day Station Podcast ตอนพิเศษกับสาระความรู้ความหลากหลายทางชีวภาพ ศิลปะวัฒนธรรม และสวนนานาชาติภายในอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านเราก็มาพบกันใน episode พิเศษนะคะกับตอนที่ 29 องค์ความรู้โดมกุหลาบค่ะตอนนี้อยู่กับซินซินอลันดารับหน้าที่มาให้ความรู้ในวันนี้ค่ะต้องบอกก่อนว่า Special Episode with the Royal Park ราชพฤกษ์เนี่ยเราจะพูดกันถึงพืชพันธุ์ไม้ดอกไม้ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวและทุกอย่างสามารถหาดูหาชมได้ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์หมดเลยในตอนที่ 29 นี้เราก็เป็นตอนแรกของเนื้อหาเรื่ององค์ความรู้โดมกุหลาบหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะโดมกุหลาบเนี่ยคืออะไรเหมือนเต็นท์หรือเปล่าหรือเอาดอกกุหลาบมาทำเป็นโดมใหญ่ๆวันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับโดมกุหลาบของอุทยานหลวงราชพฤกษ์กันค่ะโรสพาราไดซ์หรือที่เรียกกันตอนแรกว่าโดมกุหลาบนี่นะคะถือว่าเป็นโดมแห่งแรกในจังหวัดเชียงใหม่ที่มีการรวบรวมสายพันธุ์กุหลาบมากกว่า150สายพันธุ์มาไว้ให้ได้รับชมทุกท่านจำเรือนกระจกในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคแรกได้ไหมคะประมาณนั้นเลยค่ะนอกจากนี้ยังมีสวนหย่อมมุมนั่งเล่นให้ได้พักผ่อนหย่อนใจด้วยค่ะโดยได้รวบรวมจากทางการค้าของมูลนิธิโครงการหลวงที่ส่งเสริมและก็สนับสนุนให้เกษตรกรบนพื้นที่สูงปลูกเพื่อสร้างรายได้ค่ะฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยหลายท่านอาจจะเริ่มสนใจโดมกุหลาบแล้วก็อยากไปชมด้วยตาตัวเองแล้วใช่ไหมล่ะเมื่อนึกถึงกุหลาบหลายคนอาจจะนึกถึงความเป็นผู้ดีอังกฤษความใส่ชุดเดรสนั่งจิบชายามบ่ายอยู่ที่กรุงลอนดอนใช่ไหมล่ะเกริ่นมาขนาดนี้แล้วเนี่ยสายพันธุ์แรกที่เราจะพูดถึงก็คือกุหลาบอังกฤษนั่นเองค่ะคิดค้นโดยเดวิดออสตินแล้วก็ชื่อกลุ่มนี้ยังถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความผูกพันกับชาวอังกฤษที่มีมากเป็นพิเศษด้วยแล้วก็กลุ่มนี้นะคะจะเป็นกลุ่มแรกที่จะได้เห็นในโดมกุหลาบค่ะเป็นกุหลาบที่รวมเอาลักษณะที่ดีกลิ่นหอมแรงแบบกุหลาบสมัยเก่าและความมีเสน่ห์ชวนหลงใหลของกุหลาบสมัยใหม่แล้วก็ได้รับการยกย่องให้เป็นกุหลาบที่หรูหราระดับโลกอีกด้วยค่ะน่าทึ่งมากเลยใช่ไหมล่ะเราสามารถชมกุหลาบแบบนี้ได้ที่นี่ด้วยนะคุณผู้ฟังทราบไหมคะว่ากุหลาบชนิดไหนที่แพงที่สุดในโลกสายพันธุ์แรกนี้นะคะเป็นกุหลาบที่ชื่อว่าจูเลียตมีสีพีชดูนุ่มนวลอ่อนหวานและก็สดใส ถูกขนานนามว่าเป็นกุหลาบ 3 ล้านยูโร หรือมีราคาประมาณ 500 ล้านบาท แค่ได้ยินราคาก็ช็อกกันไปเลยสิคะ กุหลาบอะไรราคาแพงอย่างนี้เนี่ย ที่แพงเนี่ยเพราะว่าผู้คิดค้นเขาใช้เวลาคิดค้นทดลองนานถึง 15 ปีเลยค่ะ แต่เราเนี่ยไม่ต้องมีเงินถึง 500 ล้าน ก็สามารถเห็นได้ด้วยตาตัวเองที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ได้เลยค่ะ สายพันธุ์ต่อมาที่เราจะพูดถึงนะคะก็คือเบรียทิส เป็นกุหลาบที่นิยมนำมาจัดช่อดอกไม้เพราะว่ามีความสวยหรูหรามีระดับ และชื่อนี้ยังเป็นการตั้งชื่อเพื่อถวายพระเกียรติแด่เจ้าหญิงเบรียทิสแห่งยอร์กประเทศอังกฤษด้วยค่ะ แล้วเมื่อนึกถึงฝรั่งเศส ทุกคนจะนึกถึงอะไรคะ ถ้าถามเราเราก็จะตอบว่านึกถึงน้ำหอม และดอกไม้ยอดฮิตที่นำมาผลิตน้ำหอมก็หนีไม่พ้นกุหลาบ ที่จะเจอในนี้นะคะ จะเป็นสายพันธุ์ที่ผู้คิดค้นกับผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำหอมพัฒนาร่วมกันค่ะ เช่นสายพันธุ์ตูลูสโลเทรส เป็นกุหลาบที่อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของมะนาว ให้ความสดชื่น สดใสร่าเริงนั่นเองค่ะ เราก็ได้ฟังข้อมูลดีๆ แล้วก็ได้รู้จักกับโดมกุหลาบที่เราตั้งใจนำเสนอกันไปแล้วนะคะ ไม่ใช่แค่เพียงพาไปทำความรู้จักนะ ทุกท่านยังได้ความรู้ใหม่ๆอีกด้วย บางเรื่องก็ถือว่าว้าวใช่ไหมล่ะคะ ใน episode ถัดไปเราก็ยังคงอยู่ในหัวข้อของโดมกุหลาบค่ะ จะพาไปทำความรู้จักกับกุหลาบพวง เอ๊ะ แต่ปกติกุหลาบเป็นดอกเดี่ยวไม่ใช่หรอคะ สงสัยไหมล่ะว่าคืออะไร สามารถติดตามได้ในตอนหน้าเลยค่ะ ขอขอบคุณสาระข้อมูลดีๆจากอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ และขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่อยู่กับเราจนจบรายการ สามารถติดตามและรับฟังรับชมเนื้อหาอื่นของ Good Day Station ได้ทาง YouTube Good Day Station TikTok Good Day Station และ Spotify Good Day Station สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Good Day Station Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
Good Day Station Podcast Special Episode with the Royal Park ราชพฤกษ์ Good Day Station Podcast ตอนพิเศษสาระความรู้จากอุทยานหลวงราชพฤกษ์เชียงใหม่